รีวิว Jurassic World The Experience Bangkok ที่เขาเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน งานเขาจัดที่ Asiatique The Riverfront บอกเลยว่าแค่เห็นก็ได้กลิ่นไอของจูราสสิกแล้วแนะนำว่าให้ซื้อบัตรทางออนไลน์กันมาก่อนจะดีกว่า
แล้ว
book วันและเวลาที่เราจะเข้า เพราะถ้าซื้อหน้างานเนี่ย และถ้าวันนั้นเนี่ยรอบเต็มทั้งหมดเราก็อดเข้าทันที ก่อนอื่นนะเขาก็จะมีให้ถ่ายรูปกันก่อน รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ ถ้าอยากได้รูปนะต้องเสียเงินเพิ่มต่างหาก ก่อนจะเข้าไปเนี่ยแนะนำให้เราปล่อยหัวให้โล่งและอินไปกับบรรยากาศของเขามันจะดีมาก หลังจากนั้นเราไปขึ้นเรือกันเลย บอกเลยว่าเขาทำมาสมจริงมากๆ เหมือนเราอยู่บนเรือจริง ๆ เลยอะเอฟเฟกต์คือจัดเต็มทั้งแสงสีเสียง แม้แต่พี่ๆ staff คือดีมาก คือพี่เขาอินไปกับบทบาทนั้นจริงๆไดโนเสาร์เขาคือสมจริงมากๆ แค่นั้นไม่พอนะบรรยากาศภายในทั้งหมดคือทำออกมาได้ดี มันทำให้เราอินไปกับมัน ขนาด raptor เนี่ยยังทำออกมาเหมือนมาก ที่เราเห็นเนี่ยคือบลูมันสมจริงมากนะ หันตามขยับปากตามคือใช่เลย ฉากตื่นเต้นเขาก็มีนะ บอกเลยว่าสนุกมากเหมือนเรากำลังวิ่งหนีไดโนเสาร์ที่หลุดออกมาจริงๆ แนะนำว่าเด็กต่ำกว่า สาม ขวบผู้ปกครองควรประกบใกล้ๆนะ เพราะวันนั้นนะที่ไปจริง ๆ คือเด็กร้องไห้กันเต็มไปหมด อาจจะเพราะว่ามันมืดและบรรยากาศเสียงที่มันสมจริงด้วย โซนฟักไข่ไดโนเสาร์คือทำเหมือนมาก เหมือนไม่มีชีวิตจริงๆอ่ะทุกคน ปิดท้ายทางออกก็จะมีโซนซื้อของฝาก ข้อดีของที่นี่เลยนะ คือเขาเป็นสถานที่แบบปิด ถ้าเทียบกับจูราสสิกที่สิงคโปร์นะ น้องภูกิจบอกว่าที่ไทยเนี่ยทำดีกว่าตื่นเต้นกว่า แต่ส่วนมากหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็คล้าย ๆ กัน ในรอบนี้เราใช้เวลาดูทั้งหมดนะ ประมาณ สี่สิบ นาที แต่บางคนก็บอกว่าชั่วโมงหนึ่งผมเนี่ยซื้อบัตรรอบ สิบเอ็ด โมงคือรอบแรกของวันนั้นเลย ราคาบัตรและรายละเอียดของบัตรสามารถไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลย ขอให้ทุกคนสนุกในโลกของ Jurassic World